เรียนเชิญท่านคุณครูวรรณชัยค่ะ
ษาวินัย ในการเรียนของสังคม นักเรียนต้องรีบดำเนินการผมไว้ เหมือนฝากบัญชีธนาคาร คะแนนของเรามันอยู่ในระบบ ใช้นะครับ ระบบคอมพิวเตอร์ในการประมวลเพราะนั้นมันตรง มันแม่น และมันไม่สูญหายนะครับมันอยู่ในโลกออนไลน์โลกอินเทอร์เน็ตนะครับ
รบกวนพวกเรากดไลค์ด้วยค่ะ
ให้นำมาติดตัวมาด้วย
ยาเสพติดในปัจจุบันนี้เป็นตัวการสำคัญของปัญหาสังคมที่เกิดขึ้นนะคะโดยเฉพาะในเรื่องของได้มากล่าวต้อนรับคณะค่ะเรียนเชิญค่ะ
แม่นอีหลีบ่เพิ่นบอกว่า เพิ่นบ่บัวเพิ่งน้ำปลากระเพิงบ้านตน คนเฮาหากอาศัยกันเพิ่งกันโดยด้าน ข้าวยังอาศัยหม้อ หม้อหม้อยังอาศัยซ้อง กลองยังอาศัยไม้ฆ้องตีตองจังไฟดัง กราบเรียนท่านประธานในพิธีท่านนายอำเภอโพชัยท่านนิทัศน์เทศสวัสดิ์นะคะแล้วก็ ท่านผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรอำเภอโพชัยท่านภาสกรหินชาว ท่านนายแพทย์ สุพัฒน์บูรณเวชผู้อำนวยการโรงพยาบาลโพชัยและท่านผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่าน พวกเราชาวโรงเรียนโพชัยชนูปถัมภ์นะคะ มีความรู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านสู่รั้วฟ้าแฝดแดนดินถิ่นทิวไผ่งามเบิกบานตาเฟื่องฟ้างามเบิกบาน ช่วยแม่หน่อยสิคะแดนดินถิ่นทิวไผ่งามเบิกบาน ดังๆให้ได้ยินถึงฟ้าเลยดินแดนแดนดินถิ่นทิวไผ่งามเบิกบาน ตาเฟื่องฟ้างามเบิกบาน
ต่อไปจะเป็นพระราชทานพิธีพุทธเบี้ยนะครับ ในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญท่าน
เทศสวัสดิ์นายอำเภอโพชัย ประธานในพิธี ปัญหายาเสพติดเป็นภัยคุกคามที่สำคัญ ของประเทศส่งผลจะต้องมีการแก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างจริงจัง สำนักงานตำรวจแห่งชาติ โดย พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสร์ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ จึงมีนโยบายเร่งด่วน ให้มีการแก้ไขปัญหายาเสพติดแบบครบวงจรให้ครอบคลุม และครบทุกมิติ และมีความเสี่ยงต่อการไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด ซึ่งเด็กในวันนี้คือผู้ใหญ่ในวันหน้าหากเด็กเรียนและเยาวชน มีความรู้ และภูมิคุ้มกันที่ดีไม่ว่าผู้ใหญ่ในอนาคต ก็จะเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศ และนอกจากนี้ มาตรการป้องกันยาเสพติด ไม่ให้เข้าไปแพร่ระบาดในโรงเรียน หรือว่าเป็นการแก้ไข ปัญหาที่ต้นเหตุ และผู้เป็น ผิดกฎหมายยาเสพติดลดลง เป็นการลดลงลดภาระด้านการปราบปรามยาเสพติด และการบำบัดรักษา ผู้ติดยาเสพติดได้ มาตรการป้องกัน รวมทั้ง การค้นหาเด็กเรียน และเยาวชนที่ติดยาเสพติดซึ่งถือว่าเป็นผู้ป่วย ต้องได้รับการบำบัดและปรับเปลี่ยนพฤติกรรมไม่ให้ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดต่อ
เรียนท่านผู้อำนวยการ คณะครู นะครับ เรียนท่านผู้กำกับสถานีตำรวจภูธร โพชัย ท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลโพชัยนะครับ ท่านสาธารณสุขอำเภอ ท่าน โพชัยชนูปถัมภ์ที่ได้เอื้อเฟื้อสถานที่แก่ ทางสภ.โพชัยเรานะครับที่ได้ในโอกาสนำความรู้ต่างๆมาถ่ายทอดเพื่อปลูกฝังให้เยาวชนได้ห่างไกลจากยาเสพติดในวันนี้นะครับ ก็ ขอบคุณทุกหน่วยงานนะครับที่มีส่วนเกี่ยวข้องที่ทำให้เยาวชนของเราได้มีภูมิคุ้มกันที่ดีนะครับปราศจาก ยาเสพติดที่จะเข้ามาครอบงำพวกเรานะครับ วันนี้ก็ได้เวลาสมควรแล้วผม
ขอครับขอบันทึกภาพนิดนึงนะครับ ขอขอบพระคุณนะครับให้ตกแต่งสวยงามมากเลยนะครับ แล้วก็ทีมงานผู้เข้ารับการอบรมด้วย
สวยหรือยังคะสวยหรือยัง โดยไม่พึ่งยาเสพติดค่ะสัญลักษณ์ค่ะ
นี้ที่มีการอบรมการการคัดห่างไกลของโรงเรียนของเราดีไหมลูกดีไหมถูกใจไหม ครับหนูจะบอกเพื่อนๆยังไงครับที่ที่เขาได้มาวันนี้ลูก
ก็อยากให้เลิกเสพยาเสพติดค่ะ เพราะมันเป็นสิ่งไม่ดี
ครับ
ใช้ชื่อเสร็จยัง
ไงลูกวันนี้ที่โรงเรียนของเรามีการอบรมครับเยาวชนห่างไกลยาเสพติดดีไหมลูก ดีใจไหมครับ หนูจะบอกเพื่อนๆยังไงครับ ที่บางคนเขาเขาไม่รู้ว่าเขาไม่ค่อยได้มาลูก
สีแดงรุ่นใหม่กับ รุ่นเก่าจะเอาผสมกันนะ เก็บเลยเสร็จแล้วก็มาไป
โอเคครับ
นะครับ
หายาเสพติดทุกวันนี้นะครับมันกระจายไปทุกพื้นที่นะครับโดยเฉพาะแหล่งชุมชนต่างๆนะครับแม้ตั้งในสถานศึกษาก็เป็นจุด เสี่ยงที่สำคัญของปัญหายาเสพติดนะครับโดยกลุ่มผู้ค้าก็มา ใช้กล กลวิธีที่จะมาชักจูงให้เด็กๆเหล่านี้เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดนะครับตำรวจก็เป็นการสร้างภูมิคุ้มกันให้กับเยาวชนให้กับเด็กเรารู้จักปฏิเสธในการที่จะไม่ไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดเพื่อจะได้เป็น เกราะป้องกันนะครับเพื่อ เพื่ออนาคตของประเทศชาติในลำดับต่อไปครับ
พวกเราจะได้เจอกับคุณครู ครูยานะครับ อีกประมาณเดือนสองเดือนนะอีกสองเดือนกว่า
และผู้กระทำ ผิดกฎหมาย
สวัสดีค่ะ ที่นี่โรงเรียนโพชัยชนุปถัมภ์นะคะ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาร้อยเอ็ด เป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาประจำอำเภอโพชัยนะคะ มีบุคลากรประมาณ หกสิบ ท่าน มีลูกๆนักเรียนตั้งแต่ม หนึ่ง ถึงม หก จำนวน ห้าร้อยสิบเอ็ด คนนะคะ ซึ่งจะเห็นได้ว่าการจัดการศึกษาสำหรับลูกๆที่อยู่ในช่วงวัยรุ่นนั้น ลูกๆวัยรุ่นจะมีความอยากรู้อยากลองเป็นที่สุดตามวัยของเขา บางสิ่งบางอย่างเมื่อลองไปแล้วก็เป็นการเรียนรู้ แต่บางสิ่งบางอย่างเมื่อลองไปแล้วก็เป็นข้อผิดพลาดของชีวิต โดยเฉพาะการลองกับยาเสพติด เมื่อได้ประสบการณ์ในด้านยาเสพติดส่วนมาก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะติดในสารเสพติดตัวนั้น ไม่สามารถที่จะเอาตัวรอดได้ ก็ถือว่าสูญเสียอนาคตของตัวเอง แล้วก็เป็นสูญเสียอนาคตของประเทศชาตินะคะ ในวันนี้ ซึ่งแท้จริงแล้วไม่เฉพาะวันนี้โรงเรียนโพชัยชนุปถัมภ์ได้ตระหนักในปัญหายาเสพติดมาโดยตลอดนะคะ ลูกๆยุคนี้นับว่าเป็นยุคที่น่าสงสาร เพราะว่ามีสิ่งยั่วยุมาก ดังนั้นพ่อแม่ผู้ปกครอง พ่อแม่คนที่สอง อย่างเช่นคุณครูจะต้องมีความเฝ้าระวังมากเป็นเท่าตัวในเรื่องของยาเสพติดนะคะ โรงเรียนโพชัยชนุปถัมภ์เป็นบุญนะคะที่มีโครงการ To be number one เป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติด เราได้ดำเนินการมาโดยตลอดอย่างต่อเนื่อง ลูกๆทุกคนที่นี่เป็นสมาชิกของชมรม To be number one เราก้าวสู่ระดับประเทศในหลายๆรอบในหลายๆปีนะคะ การเฝ้าระวังในเรื่องยาเสพติดเป็นสิ่งที่พวกเราทุ่มเต็มกำลังความสามารถนะคะแต่ก็ยังมีประสบการณ์ในด้านนี้ที่ไม่มากพอวันนี้จึงเป็นโอกาสดีเหลือเกินที่ทางฝ่ายตำรวจในพื้นที่ได้เข้ามาช่วยเหลือในเรื่องของยาเสพติด ซึ่งการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นท่านเป็นผู้ที่มีความเชี่ยวชาญและชัดเจนในการให้องค์ความรู้ การเฝ้าระวัง การป้องกันและปราบปรามจนการช่วยเหลือลูกๆเยาวชนที่ติดสารเสพติด วันนี้จึงเป็นบุญเหลือเกินที่หน่วยงานทุกภาคส่วน ไม่ว่าจะเป็นจากตำรวจภูธรอำเภอโพชัย จากสาธารณสุข จากหน่วยงานท้องถิ่นที่เข้ามาโอบอุ้ม เข้ามาดูแลลูกๆ ช่วยกับพ่อครูแม่ครู โรงเรียนโพชัยชนุปถัมภ์ไม่รู้จะกลับขอบพระคุณอย่างไรดีในโครงการที่งดงามนี้ จะขอปวารณาว่าพวกเราจะทุ่มเต็มกำลังความสามารถในการดูแลลูกๆของเราให้ปลอดยาเสพติดมีอนาคตที่งดงาม และเป็นกำลังที่สำคัญที่สุดของประเทศชาติสืบต่อไป ขอกราบขอบพระคุณผู้เกี่ยวข้องทุกภาคส่วนโดยเฉพาะพี่บอพิษนะคะที่เป็นกระบอกเสียง พี่บอพิษและทีมงานที่เป็นผู้สื่อข่าวสร้างสรรค์ดงแม่เพจในชุมชนของพวกเราสื่อสารในเรื่องราวที่ดีๆเป็นแบบอย่างกับเยาวชนนะคะ นอกจากนี้ท่านพี่บอพิษยังได้ให้ให้ความอนุเคราะห์นะคะว่าจะเข้ามาเติมเต็มให้เยาวชนคนผลิตข่าวสร้างสรรค์ในโรงเรียนด้วย ต้องขอกราบขอบพระคุณในจุด
กรรมนั้น เราต้องรักษาเกียรติ
เอ่อชื่อนายณัฐดนัยแก้วขอนแก่นนะครับอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกนะครับโรงเรียนโพชัยชนุปถัมภ์ครับ
วันนี้เป็นยังไงลูกที่มี ตำรวจโพชัยมาจัดการอบรมเยาวชนห่างไกลยาเสพติดวันนี้ลูก
ครับก็ดีใจนะครับและขอบคุณทางตำรวจภูธรโพชัยนะครับที่จัดโครงการต้นแบบโรงเรียนปลอดภัยยาเสพติดนะครับเพื่อเยาวชนที่และอนาคตของชาติครับ
ถ้าหนูวันนี้ถ้าเพื่อนๆเขาไม่ได้บอกเขาไม่ได้มาอบรมกับเราหนูจะบอกเพื่อนๆต่อยังไงลูกว่าให้ห่างไกลยาเสพติดครับผม
ครับก็จะเอ่อบอกเพื่อนนะครับให้ไม่ซื้อไม่เสพไม่ขายนะครับ แล้วก็ ไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดครับ